มาแล้วครับนักเรียนครับมาแล้วครับต่อเลยนะครับตอนที่สองนะครับสิบนาทีนะครับเดี๋ยวไม่ทันนะฮะก็เมื่อกี้ก็ได้พูดถึงว่ากองทัพของอินทรชิตที่เป็นช้างเอราวัณก็เต้นมาก้าโวก้าโวก้าโวเต้นอยู่บนหัวช้างเนี่ยนะครับมีนางรำเต้นบุบบับบุบบับชิกี้ชิกี้ชิกี้มาก็มาที่มาถึงกองทัพของพระรามนะครับเมื่อนั้นจึงพระจักรีพอพระสุริศรีอรุณเรืองเมธา พระรามหลับอยู่นะครับตอนนั้นพระรามหลับอยู่ก็มีกลิ่นหอมอบอวนฟุ้งมาในวนาวนานี่แปลว่าป่าฟุ้งเข้ามานะครับพวกผึ้งพวกบรรดา หมู่สัตว์ต่างๆตัวหงทองอะไรต่างๆก็ร่อนวิ่งลงมาในดอกไม้นะครับเรียนครับนกกาเหว่าก็ร้องนี่เขาบรรยายทัพของเริ่มบรรยายทัพของพระรามนะนกปักษาเนี่ยนะครับปักษานี่ก็คือนกตัวผู้ถ้าปักสีนกตัวเมียแล้วอุ้ยเห็นภาพนะครับก็มีการร้องกันทั่วในป่าเลยนะครับบรรดาแสงของพระจันทร์ดวงดาวก็ถูกแสงอาทิตย์ค่อยๆไล่ขับไปก็เริ่มตื่นเริ่มเช้าขึ้นมาทันใดนั้นนะครับพระรามก็ตื่นขึ้นมานะเด็กครับตอนนั้นนอนอยู่เนาะพระรามตื่นขึ้นมาก็ทำไมครับพร้อมจะรบทันทีตื่นปุ๊บล่นขึ้นรถทันทีนะเด็กครับรถแก้วนี่คือจะบรรยายในเรื่องของรถทรงของกองทัพพระรามนะครับอย่าลืมนะคืออินทรชิตนี่เป็นยักษ์เนาะเป็นยักษ์ เป็นยักษ์คือแบบประมาณว่าไม่ได้ไฮโซมากแต่ว่ากองทัพพระรามพระรามเป็นกษัตริย์นะจำง่ายๆพระรามนี่เป็นพระมหากษัตริย์เพราะฉะนั้นกองทัพก็จะเป็นเหมือนแบบเหมือนคล้ายๆกับในหลวงเสด็จเนี่ยชุดใหญ่เลยนะเรียนนะเรียนดูต่อเขาบอกว่าก็ขึ้นบนรถม้านะครับนะพร้อมนะครับ มาตารีสารถีมาตาลีคนขับรถชื่อมาตาลีเนาะก็มาตาลีก็ประมาณว่าขึ้นพร้อมที่จะเอารถรถทรงของพระรามออกมานะครับรถนี้ก็ประดับด้วยบรรดาพลอยอะไรต่างๆแล้วก็เขาเขาพูดให้มันดูแบบอธิพจน์เวอร์วังเนาะว่าเสียงกงล้อกระทบพื้นดังไปทั่วโลกทั่วโลกามาเนี่ยนะนักเรียนต้องดูให้ดีนะตรงนี้สำคัญมากคือกองทัพของพระรามมีการเชิดชูพระรามพระรามที่เป็นกษัตริย์เนาะมีน้องชื่อพระลักษณ์คือเขาจะอยู่ด้วยกันนั่นแหละในในเรื่องนี้นักเรียนดูนะคือ นั่นนี่ต้องดูให้ดีอันนี้สำคัญมากคือจะมีอันเนี้ยบทเนี้ยมายุรฉัตรชุมสายพรายสีพัดโบกพัชนีกระบี่ระบายโบกลมอันนี้คือบรรยายเครื่องสูงคือเครื่องสูงก็คือเดี๋ยวเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนดูอันนี้ก็คือหมายถึงว่า อันนี้คือเนี่ยเวลากองทัพของกองทัพของพระรามไปเนี่ยเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้เลยเนี่ยเห็นไหมฮะเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้คือจะมีเครื่องสูงเห็นไหมเนี่ยเนี่ยพวกนี้จะเป็นเครื่องสูงต่างๆนักเรียนลองนับดูนะว่ามีกี่มีกี่ชนิดเนาะอ่ะมาดูพร้อมกันเนี่ยเห็นไหมมันก็จะมีมยุรฉัตรเห็นไหมครับมยุรฉัตรก็คือเครื่องสูงสำหรับแสดงอิสริยศเนี่ยเนี่ยเนี่ยก็คือเป็นภาพนี้เลยเนาะเป็นภาพนี้เลยเนี่ยมยุรฉัตรเนี่ยนะที่มาทำมาจากหางนกยูงอะไรต่างๆก็จะมีมยุรฉัตรนะครับมีชุมสายเครื่องสูงเหมือนกันจะเป็นสัตว์เป็นฉัตรสามชั้นเนาะแล้วก็พัดโบกพัชนีนี่เป็นพัดนะเป็นพัดนะครับเป็นพัดเนี่ยมีมยุรฉัตรเนาะมีชุมสายแล้วก็มีพัดโบกพัชนีก็มีพัดแสดงถึงถวายพระมหากษัตริย์เนาะกระบี่ที่นี้แปลว่าลิงนะลูกนะไม่ไม่ใช่เครื่องสูงนะฮะนักเรียนดูให้ดีนะตรงนี้สำคัญมากต่อไปนักเรียนครับ ก็กองบรรดากองตีระงมมีการเป่าแต่สังร้องต่างๆเนี่ยครับเสียงพลโห่ร้องรามรามรามมานะครับชุดใหญ่เลยเรียนนะแล้วเรียนดูนี่อันนี้เวอร์มากอันนี้เป็นแบบว่าทำสิ่งไม่มีชีวิตให้มีชีวิตเนาะ บรรดาสัตภัณฑ์บรรพตก็คือพวกภูเขารอบเขาพระสุเมรุเนี่ย ก้มหัวลงมาเคารพกองทัพพระรามนะครับนักเรียนครับเห็นไหมอันนี้คือกองทัพพระรามเดินไปที่ไหนเนี่ยประโทกหวาดเนื้อพวกตกใจกันหมดนะครับนักเรียนครับนะบรรดาลูกครุฑตกมาจากวิมานฉิมพีนะครับประโทษหัวเปิบหมดนะครับ แล้วก็ช้างเอราหัสดินอินทรีคาบช้างก็วางวางช้างลงนะครับอันนี้อันเนี้ยไม้ไหลยุงยางกลางดงอันนี้คือนี่คือบรรยายกองทัพของพระรามเท่านั้นเลยนะเรียนไม้ไหลยุงยาง ยุงอันนี้คือชื่อไม้เนาะไม้ไหลยุงยางกลางดงแหลกลู่ล้มล้มลงละเอียดคือประมาณว่าต้นไม้ระหว่างทางเดินทัพของพระรามเนี่ยล้มลงตลอดแนวทางนะล้มลงหมดเลยคือกองทัพของพระรามแบบยิ่งใหญ่มากบรรดาต้นมงต้นไม้แบบนี้เนี่ยแหลวหมดเลยนักเรียนครับโอ้โหเห็นภาพนะฮะเรียนครับ อากาศก็บังหมดแล้วก็มีคนออกมาจากประตูมาส่งเสียงสรรเสริญกองทัพของพระรามนะครับอันนี้ยังไม่ได้รบนะครับนี่แค่บรรยายกองทัพนะครับเขาสู้กันนะครับเมื่อกี้บรรยายกองทัพของอินทรชิตเนาะอันนี้อันนี้บรรยายกองทัพของพระรามบ้าง แล้วหลังจากนั้นนักเรียนครับตอนนี้ก็เริ่มเข้าเรื่องแล้วนะตอนนั้นเนี่ย เมื่อนั้นพระศรีอนุชาเอื้องอัฏฐวัจนาตรัสถามสุครีพลพลคือตอนนั้นเนี่ยพระลักษณ์เนี่ยก็เริ่มงงๆแล้วว่าเฮ้ยทำไมกองทัพของอินทรชิต หรือตอนแรกเอาใหม่ตอนแรกคือพระลักษณ์เนี่ยไม่รู้ว่าอันนั้นนะคือกองทัพของอินทรชิตพระลักษณ์ก็มองดูแล้วว่าเฮ้ยทำไมทำไมพระอินทร์ทรงช้าง เอราวัณรอบนี้ทำไมมาแปลกๆทำไมถึงต้องมีทัพหน้าทัพหลังทำไมต้องมีปีกซ้ายปีกขวาและทำไมบนหัวช้างต้องมีนางรำเต้นกันดึบดับดึบดับปกติเนี่ยพระอินทร์เวลามากับช้างเอราวัณก็จะมาแบบธรรมดาธรรมดาแต่ทำไมรอบนี้เนี่ยทำไมรอบนี้ถึงมาชุดใหญ่พระลักษณ์เริ่มละพระลักษณ์ก็เลยถามกับสุครีพดูนะว่าสุครีพจะตอบว่ายังไง สุครีพนักเรียนดูนะแต่ว่า ตอนนี้คือพระลักษณ์ถามนะเหตุชั้นไหนสหัสนัยเสด็จดลสมรภูมิไพศาลเธอมาด้วยกลอันใดคือเหตุใดพระอินทร์จึงเดินถึงเข้ามาในสนามรบแล้วมารบกับเราทำไมเห็นไหมก็เริ่มสงสัยละ สุครีพเนี่ยนักเรียนฟังให้ดีนะสุครีพก็เลยทัดทานไว้ว่าทุกทีเนี่ยพระอินทร์เนี่ยศาสนาก็คือเท้าพันตานะครับว่างๆจะเล่าให้ฟังว่าทำไมถึงมีพันตาเนี่ยเท้าพันทำไมสุครีพก็เลยบอกว่าทุกทีเนี่ยพระอินทร์เนี่ยก็จะมากับหมู่เทวดานะไม่เคยจะมาแบบชุดใหญ่ซะขนาดนี้นะทำไมมาสุครีพทัดทานไว้ว่ามันแปลกๆนะ ทำไมต้องมีการร้องอวยชัยสงสัยมันต้องมีอะไรสักอย่างแน่นอนทรงเครื่องสัตราแย่งยนต์เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันน่าจะหมายถึงอินทรชิตเนาะตรงเนี้ยทำไมถึงแบบ มาจัดเต็มทรงเครื่องชุดใหญ่เลยหรือว่ามันจะเป็นแผนการของไอ้พวกราบอาธรรมก็คือเป็นของแผนการของพวกทศกัณฐ์หรือเปล่านะสุสุครีพเริ่มพูดแบบประมาณบอกกับพระลักษณ์นะให้ระวังตัวนะพระผู้เรืองฤทธิ์ที่แรงแข็งขันต้องระวังให้ดีนะพระลักษณ์นะอันตรายมากอย่าไปไว้ใจไพลีคืออย่าไว้ใจศัตรูนะ เมื่อนั้นอินทรชิตยักษ์ศรีตัดสั่งกับพวกยักษ์เลยว่า ตอนนี้จัดเต็มเลย ให้จับระบำลำถวายคือจับเต้นชุดใหญ่อยู่บนหัวช้างเก้าโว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 เต้นชุดใหญ่เลยนะ เต้นชุดใหญ่อยู่บนหัวช้างเลยเกิดอะไรขึ้นให้องค์อนุชาก็คือให้พระลักษณ์เนี่ยเคลิบเคลิ้มแล้วมันก็จะหาโอกาสในการแผลงศรลงไปแผลงศรลงไปนักเรียนดูต่อนะกำลังเข้มข้นเลย สุดท้ายนักเรียนครับพระลักษณ์ก็เคลิบเคลิ้มจริงๆมองบนนางรำอยู่บนหัวช้างเต้นดุบดับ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 ชิกิชิกิบัมบ๊อบบัมนมหานมหาเต้นกันชุดใหญ่นักเรียนครับอินทรชิตเนี่ยตอนนั้นมันก็แปลงกายเป็นพระอินทร์ใช่ไหมเมื่อเห็นพระลักษณ์เนี่ยเริ่มเคลิบเคลิ้มแล้วอินทรชิตก็เลยไปอยู่บน หัวของช้างเอราวัณแล้วก็ทำไมครับทันใดนั้นก็มองมาที่พระลักษณ์ เห็นพระลักษณ์กำลังเคลิบเคลิ้มทันใดนั้นอินทรชิตก็เลยจับศรพรหมาสตร์เนี่ยพุ่งลงไปอย่างแรงหมายที่จะให้ไปเจอให้ไป สามให้ไปแทงพระลักษณ์ใช่ไหมดูนะทูลเหนือเสียงเก้ายักษ์สาหมายองค์พระอนุชาคืออยากคือจะพุ่งศรพรหมาสตร์เนี่ยไปใส่พระลักษณ์เกิดอะไรขึ้นนั่นเองครับอากาศก็ก้องโกลาหลสะท้อนสะเทือนไปหมดเหมือนตอนนาคีกำลังจะเข้าเทวาลัยนั่นแหละนะสุดท้ายเกิดอะไรขึ้นครับนั่นเองครับ ศรก็พุ่งเข้าไป ไปโดนพระลักษณ์พระลักษณ์ก็กลิ้งกลางพลก็คือพระลักษณ์ก็ต้องศรพรหมาสตร์ที่ได้รับประทานรับพระราชทานมาจากใครพระอิศวรเนี่ยทำไมครับ อินทรชิตแผลงศรพรหมาสตร์ไปใส่พระลักษณ์สำเร็จพระลักษณ์ก็กลิ้งกลางพลแล้วก็ล้มลงไป ใช่ไหมครับเรื่องนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้แต่สุดท้ายพระลักษณ์ไม่ตายนะเดี๋ยวก็มีหนุมานมีใครมาช่วยพระลักษณ์ให้ฟื้นขึ้นแต่รอบนี้ถือว่าอินทรชิตชนะ ชนะโอ้โหนักเรียนครับวันนี้ครูก็สรุปให้กับพวกเราเนาะก็คือสรุปแบบ ย่อๆที่สุดละอย่างน้อยให้พวกเราก็ลองฟังดูแต่ว่าไม่ได้ต้องเข้าใจนะว่าจริงเรื่องนี้มันเกิดจากกองทัพของอินทรชิต อินทรชิตเนี่ยก็คือฝั่งทศกัณฐ์เนี่ยเนาะ จะหาวิธีการในการที่จะไปสู้รบกับฝั่งของพระรามให้ได้เพราะว่าเขาสู้รบกันมาตลอดนั่นเองต้องเข้าใจแบบนี้เนาะและตอนนี้เขาใช้เล่ห์กลในการอินทรชิตเนี่ยแปลงกายมาเป็นพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณชุดใหญ่เพื่อที่จะไปสู้รบกับกองทัพของพระรามนะครับแล้วก็ให้มีนางรำอยู่บนหัวช้างมากมายจนสุดท้ายแล้วเนี่ยนักเรียนครับก็ พระลักษณ์ก็เคลิบเคลิ้มนะครับเคลิบเคลิ้มจนทำให้อินทรชิตนั้นแผงสอนลงแผงสอนพรหมาสลงไปใส่พระลักษณ์สำเร็จได้นะครับลงไปใส่พระลักษณ์สำเร็จได้ เรื่องนี้ก็จบไปเท่านี้เนาะครูก็อัดให้พวกเราเท่านี้ก็อย่างน้อยให้พวกเราได้เข้าใจในเรื่องนะครับขอให้ทุกคนโชคดีรักนะจุ๊บจุ๊บสวัสดีครับยิ้วยิ้วสวัสดีจ้า